สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
สี่สาเหตุที่ทำให้แผงรังผึ้งหม้อน้ำเสียหาย แผงรังผึ้งหม้อน้ำนะครับ เป็นอุปกรณ์สำคัญหนึ่งชิ้นนะครับ ที่มักถูกมองข้ามและละเลย เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ มักมองไม่ค่อยเห็นมัน เนื่องจากถูกติดตั้งอยู่ด้านในกันชนหน้า จึงทำให้ไม่ค่อยได้รับการดูแลสักเท่าไหร่ ซึ่งกว่าจะรู้ตัวอีกทีว่ามันใกล้พังก็อาจไม่ทันการแล้วนะครับ ทำให้ต้องเสียทรัพย์ในการซ่อมแซมหรือเผลอๆอาจจะต้องยกแผงใหม่ทั้งยวงก็เป็นได้ครับ สำหรับสาเหตุนะครับที่ทำให้แผงรังผึ้งหม้อน้ำเสียหายหลักๆก็มีอยู่ดังนี้ครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่ง ล้างรถแล้วใช้แรงดันน้ำสูงฉีดเข้าไปที่แผงรังผึ้งหม้อน้ำ เนื่องจากแรงดันน้ำนะครับที่สูงอาจทำให้ครีบล้ม ส่งผลให้ถังน้ำเกิดการอุดตัน จนทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัด และเกิดอาการ overheat ได้ครับ สอง ขับลุยฝนหนักๆ ลุยน้ำท่วม รวมไปถึงถนนที่มีดินโคลนเยอะๆ เพราะที่แผงรังผึ้งหม้อน้ำนะครับ อาจมีเศษหิน ดินทราย หรือขยะมาติดอยู่ ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณถึงจุดหมายแล้ว ควรตรวจเช็คดูสักหน่อย และถ้ามีอะไรติดอยู่ ก็ให้ใช้น้ำฉีดเข้าไปล้างเบาๆก็พอครับ สาม วิ่งตามท้ายรถบรรทุกหิน ดินทราย เนื่องจากอาจมีเศษเหล่านั้นนะครับ ตกหล่นหรือปลิวตามลมมาเกาะที่แผงรังผึ้งหม้อน้ำได้นะครับ สี่ ใช้แต่น้ำเปล่าเติมหม้อน้ำ จริงๆนะครับควรใช้น้ำยาเติมลงไปบ้าง เพราะถึงแม้น้ำเปล่านะครับจะสามารถนำมาเติมได้เช่นกัน แต่นานๆไปนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดขี้ตะไคร่หรือวุ้นเมือก จนทำให้แผงรังผึ้งเกิดการอุดตันได้นะครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆควรหาเวลาตรวจเช็คแผงรังผึ้งหม้อน้ำบ้าง จะเดือนละครั้ง หรือถ้าขยันหน่อยนะครับ อาทิตย์ละครั้งก็ดี เพื่อที่ระบบต่างๆจะได้ทำงานอย่างสมบูรณ์และเต็มประสิทธิภาพครับ
เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ